สวัสดีครับพี่น้อง มาครับมื้อนี้ มาพบกับพ่อครับ บ่าวป่าองุ่นครับผม มื้อนี้สิพามาเบิ่งวิธี ไอ้ แต่งลูกองุ่นครับแต่งอย่างไรไปรับชมกันเลยครับ
ลอง นี่ ตอนไหน มันตึกเดียดแค่คน มันลูกแหลมไหม ลูกแหลมแหลมเลี้ยวๆคือจังลูก
เวลาจับก็จับมือเบานะครับเด้อ
ลูกบุรีเลย มัน
ไม่ต้อง ไม่ต้องจับแรงครับเดี๋ยวองุ่นเราจะช้ำครับ ทำมือเบาครับ วิธีแต่งองุ่น ง่ายๆครับ สังเกตมันนะพี่น้องเด้อ ว่าอันนี้มันแง่กันมันบีบกัน ครับ น้อยๆก็ออกครับใหญ่ก็ออกถ้ามันถ้ามันหนีบกันก็ต้องตัดสินใจเลือกออกกันนึงนะครับเนาะ ตัดสินใจออกกันนึง ครับ แต่งแล้วก็จะเป็นลักษณะ นะครับเนาะพอมันโตขึ้นมาปุ๊บ มันจะ มันจะโตไปอีกอีกกว่านี้นะครับเนาะ แล้วเราก็ตัดสินใจออกก่อน ครับเพื่อ เอาเกรดพรีเมียมครับครับ นี่แหละครับสำหรับแต่งองุ่นวันนี้นะครับเนาะแต่งลูกออกครับ ครับมีอย่างมากมายครับแค่เทคนิคเล็กๆน้อยๆครับ ความรู้เพิ่มเติมนิดนึงครับครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้สำหรับนี้นะครับเนาะกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับเด้อ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ อาจจะมีคลิปใหม่ๆให้เบิ่ง อีกหลายคลิปนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ ลาไปก่อนครับครับ